ช่วงนี้ทะเลหมอกเกิดขึ้นบ่อยครั้งค่ะ ดิฉันก็มีเกร็ดความรู้จากทางด้านของดรบัญชาธนบุญสมบัติผู้เชี่ยวชาญเรื่องเมฆและประธานชมรมคนรักมวลเมฆนะคะ มาอธิบายถึงหลักการเกิดทะเลหมอกหรือหมอกหุบเขาให้เข้าใจมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะจากภาพนี้นะคะ ก็อธิบายได้ว่าภาพนี้ในตอนกลางคืนนะคะ ก็คือพื้นดินเหนือหุบเขาจะแผ่รังสีออกไปนะคะ รังสีก็คือลูกศรโค้งหยักสีชมพูในรูปนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะด้านข้าง แล้วก็ทำให้พื้นดินเย็นตัวลง เมื่อพื้นดินเย็นตัวลงนะคะ อากาศที่อยู่ติดกับพื้นก็เย็นตามลงไปด้วยค่ะ แต่ยังเย็นไม่ถึงจุดน้ำค้างนะคะ ซึ่งอากาศเย็นนี้จะจมลงไปสะสมอยู่ในหุบเขาลูกศรสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็คือทิศทางการไหลของอากาศนะคะ เมื่ออากาศเย็นรวมกันมากๆ ก็จะทำให้อุณหภูมิในหุบเขาลดลงจนถึงจุดน้ำค้าง เกิดเป็นหมอกนี่แหละค่ะ ก็เลยเรียกว่าหมอกหุบเขาที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีขาวๆ ถ้าหากว่าเรายืนอยู่บนที่สูงเหนือระดับหมอก จึงเรียกว่าทะเลหมอกนั่นเองนี่แหละค่ะหลักการเกิดทะเลหมอกที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะ
นี่เขาคอเยอะมาก ไปอยู่บนที่สูงหน่อยนะ
อืม ค่ะ
เช้าเช้ามาเนี่ยคุณตื่นประมาณสักตีห้านะแล้วรอให้แสงมาเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหหมอกมาเพียบเลยแต่บางวันก็ไม่มีนะ
อืม อ
ค่ะ
เออ
ืม
จำได้ว่าเคยไปทำข่าวที่พะเนินทุ่ง
ครับ
ที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะคะอยู่ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานก็เจอเหมือนกันเห็นเหมือนกันทั้งๆที่ไม่ใช่ฤดูหนาวนะคะ
อืม
คือเป็นตอนเดือนเมษายนแต่ด้วยลักษณะภูมิประเทศเนี่ยก็มีโอกาสเห็นทะเลหมอกแบบนี้ได้เหมือนกันนะ
อืมแล้วทีนี้ทางชมรมคนรักมวลเมฆเขาก็อยากเก็บมาฝากเราเหมือนกันนะคะ วันนี้มีภาพสวยๆมาฝากกันเหมือนกันค่ะ ซึ่งมาดูภาพต่อไปได้เลยนะคะ คุณผู้ชมภาพนี้เป็นภาพของคุณเจตนะคะ
โอ้โห สวยมาก
คุณเจตนะคะเขาบอกว่าอธิบายภาพนี้ว่าเป็นภาพยอดเนินที่โผล่ขึ้นมาดูคล้ายเกาะแก่งในทะเล ภาพนี้ถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ ปีที่แล้วนี่เอง ถ่ายที่อำเภอปงจังหวัดพะเยา เห็นไหมคะ สวยงามจริงๆเลย
เราได้จังหวะที่พระอาทิตย์กำลังจะสาดแสงขึ้นมาพอดีเลยนะคะเป็นสีเหลืองทองเป็นเส้นขอบฟ้าเลย
อ่า
แล้วก็มีอะไรโผล่ขึ้นมาเหมือนเราอยู่ในทะเล
โอ้
แล้วก็มีเกาะอยู่กลางทะเลด้วย แต่นี่คือทะเลหมอกนะคะ
อ๋อ
ครับก็อยู่บน
อ่า
น่าจะเป็นภูเขา
ที่สูง อืม
ใช่สวยดูอีกภาพค่ะคุณผู้ชมคะ ภาพนี้นะคะก็เป็นภาพของคุณณัชชาปัญญประเสริฐค่ะ ส่งมาให้ชมกัน ถ่ายที่ภูทับเบิกนี่เองนะคะ เป็นภาพทะเลหมอกยามเช้ากับแสงเงินแสงทอง เห็นไหมคะ แสงเงินแสงทอง ในภาพเราก็ ยืนถ้าเรายืนอยู่บนที่สูงนะคะ มองลงไปก็จะเห็นทะเลหมอกกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ
อืม
โอ้นี่สวยจริง
อันเนี้ยแบบที่เขาเปรียบเทียบกันว่าโอ้โหเหมือนปุยนุ่นเลย
ๆโอ้ แล้วเหมือนเป็นคลื่นใหญ่ๆนะซัดเข้ามานะฮะริมฝั่งอะไรอย่างนี้นะครับ
อืมเรียกได้ว่า
ยังมีอีกไหมฮะ
มีค่ะมีค่ะเรามาดูภาพถัดไปนะคะเป็นอีกจุดหนึ่งก็คือ
โอ้โห
ที่ดอยหลวงเชียงดาวนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะภาพจากคุณภาสิตาเธออธิบายภาพนี้ว่าเป็นภาพเมลขออภัยนะคะเป็นภาพเมฆมิวคูลัสลอยอยู่เหนือทะเลหมอกถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในช่วงเช้า
ค่ะ
ครับ
เมฆคิวมูลัสนะคะ
อ่าเมฆคิวมูลัสค่ะ ก็สวยงามจริงๆเลยนะคะได้ความรู้กลับไปด้วยเด็กๆคงจะชอบไปเห็นทะเลหมอกเรียนรู้เรื่องเมฆเรื่องทะเลหมอกนะคะแล้วก็รับรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์ไปด้วยนะคะยังไม่ได้หมดนะคะลองมาดูอีกภาพหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะภาพนี้นะคะไม่ใช่ว่าเราจะเห็นทะเลหมอกที่ภาคเหนือภาคอีสานเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมที่นี่คือภาคใต้
ครับ เออ โอ้
อ่า
ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพจากคุณทัศนัยสุขีวันถ่ายที่จังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ หกนาฬิกามีหุบเขาสลับทะเลหมอกสวยงามจริงๆเลยนะคะคล้ายกับหมู่บ้านชุมชนที่ถูกโอบอุ้มด้วยหมอกขาวอย่างน่าประทับใจ
ครับ
เป็นยังไงคะโอ้โหภาพนี้เห็นแล้วอยากจะไปถ่ายรูปแล้วก็เป็น background ด้านหลังเลยทีเดียว
เออทะเลจริงๆก็มีทะเลหมอกก็มากระบี่นี่นะ
อืม ใช่ตอนแรกก็นึกว่าจะมีแค่เหนืออีสานเท่านั้นภาคใต้ยังมีโอกาสได้เห็นมีเทือกเขามากมายนะคะ
อืม ครับมีที่หนึ่งอยากแนะนำเหมือนกันที่กิ่วแม่ปาน
ค่ะ
ดอยอินทนนท์นะฮะเวลาที่ว่าคุณเดินเข้าไปในเส้นทางธรรมชาตินะ จังหวะที่ว่าคุณเดินผ่านป่าไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหเนี่ยหมอกมาเต็มเลยนะ
อืม
แต่ว่าใช้ว่าคือหนาวจัดก็จะมีนะครับบางทีคือไม่ได้ถึงอุณหภูมิหนาวจัดเนี่ย
อืม
หมอกก็มาได้เหมือนกันนะฮะแล้วแต่จังหวะเนาะในช่วงเช้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่าถ้ามีโอกาสหยิบมาฝากกันอีกนะคะ
อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะคุณนิตยาคะ
มากนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับภาค